สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้นะครับผม OBS เนี่ยไม่มีไมค์หรือว่าไมค์ไม่มีเสียงนั่นเองนะครับผมอันดับแรกเนี่ยคุณก็ต้อง ลองเช็คดูจากข้างนอกแอปก่อนเนาะอย่างเช่น ตรงนี้ครับเอาเมาส์ไปเล็งแล้วก็คลิกขวาแล้วกด Sound Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปเลื่อนลงไป ดูที่ไมค์ของคุณครับ ว่าคุณเลือกถูกอันไหม ว่าเพิ่มเสียงสุดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองเช็คดูนะครับ เนี่ย ผมก็ปรับถูกแล้วนะแต่คนไหนที่ปรับถูกแล้วก็ยังไม่มีเสียงเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่แอป OBS นะครับผม <coughs> แล้วลองทำตามผมนะครับ เห็นตัวบวกไหมครับผม อ่ะ เวลาคุณจะอัดคลิปคุณก็ต้องเลือกสกรีนก่อนเนาะ พอเลือกเสร็จเนี่ยก็มาตั้งค่าตรงนี้ต่อ ซึ่งคุณต้องดูตรงนี้นะครับ คุณมากดบวกครับผม แล้วกดที่รูป Audio Input Capture กดไป นะครับผมปึ๊บ แล้วก็เรียกเป็น ชื่อไมค์ของเราที่เราใช้อยู่ แล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้ยินเสียงตัวเองตรงนี้แล้ว มีอันนึงนะ <coughs> ก็ แค่นี้ครับผมขอบคุณที่ดูครับผม